นี่ ก็หวัดดีนะครับหวัดดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้ทำดิสเบรกอีกเช่นเคยนะครับ เป็นรถคลิก แอล อี ดี นะครับผมสีเทานะครับผมนี่นะครับ ถ่ายถ่ายออกได้วิดีโอได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ตัวคนได้ด้วยได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
จากพี่วินบางแคนะครับผมขอบคุณมากครับเบอร์ห้าสิบนะครับ จากพี่วินที่บางแคนะครับ มีเพื่อนที่บางบอนแนะนำมาครับ แล้วก็ได้ติด ตั้งดิสเบรกหลังให้นะเป็นสีทองนะครับผมพี่เขาเลือกเองนะครับ สีทอง สีทองแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นขาเหล็ก ขาเหล็กทั่วไปนะครับผม สายก็ทั่วไปนะครับ ทุกอย่างทั่วไปหมดเลยครับ ครับล้อก็ลื่นแต่ว่าจาน จานจานหลังนี่พี่เขาหามาเองนะเป็นจานแท้นะครับผมยังหนาๆอยู่เลยนะครับ จานมือสองแหละแต่ว่าหนาหนามากนะครับ เหมือนใหม่นะครับ ก็เป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ สีออก สวยงามนะครับผม ส่วนปั๊มบนก็เป็นของผมเองนะครับผม ก็เวลาจะบอกว่าเวลา ทุกคนหรือทุกท่านที่ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเองนะครับ ก็ ให้ระวังแค่ส่วนนี้นะครับผม ส่วนนี้นะครับ มันจะไปบาด บาดกับลวดหม้อน้ำนะครับผมตรงนี้นะครับ ให้หลบให้ดีๆ แล้วก็มามัดไว้แถวๆไอ้ ตรงไหนก็ได้ใต้เครื่องนะครับผม นี้นะครับ ส่วนบนนี้ก็ไม่ได้เจาะนะครับผมพอดีนะครับผม ส่วนบนนี้ก็จะพอดีแล้วก็ ตัว แอล อี ดี นี่ต้องต้องต้องตัดตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อ ให้ไอ ตัวการเบรกมันเข้าไปได้นะครับ วันนี้วันนี้แดดแรงนะครับก็เลย ถ่ายอะไรไม่ค่อยได้ วันนี้ปิดบ้านทำด้วยนะครับนี่ครับ ไม่ได้เปิดบ้านเลยนะครับ นี่ครับส่วนมาดูข้างหลังล้อนะครับ ข้างหลังล้อก็จะ ห่างอยู่นิดนึงนะครับผมห่างนิดเดียวนะครับ ช่วงอาร์มนะครับผม นี่ช่วงช่วงความสูงก็ นะฮะ ความสูงของผ้าเบรกก็พอดีนะครับ ตรงจานก็สีดำๆนะครับผม ตอนนี้นะครับก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆที่ มีดิสเบรกมา เยอะมากแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับรุ่นเก่าๆที่ยังไม่มีดิสเบรกก็ แวะมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมติดตั้งให้นะครับ สำหรับรุ่นพวกฟีโน่นะครับผม ถ้าอยากติดจริงๆก็ลองเข้ามา เอารถมาดูก่อนนะครับ ถ้าหากสนใจจริงๆทุกรุ่นนะครับผมติดตั้งได้หมดนะครับผม นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกรุ่นนะครับหากสนใจนะครับ ติดตั้งดิสเบรกหลังก็เอารถเข้ามาดูก่อนนะครับ ถ้าสนใจจริงๆก็ จะติดตั้งให้ได้ทุกรุ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่ที่บางแคมากนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ